คุณรู้ไหมครับว่าทุกคนเนี่ยก็ฝันที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็หวังว่าถ้าเกิดเรามีบ้านแล้วชีวิตของเราจะสงบสุข แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยก็คือเวลาที่เรามีบ้านมันก็ต้องมีบ้านข้างๆกันใช่ไหมนั่นก็คือเพื่อนบ้านนั่นเองครับพอฟังเคสที่เจ้าตัวนะครับซึ่งเจอเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นคุณป้าที่เขาระรานนะครับแล้วก็พยายามทำทุกอย่างให้เจ้าของบ้านเนี่ยไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นได้อย่างมีความสุข ผมฟังแล้วผมหัวจะปวดเลยครับถ้าเกิดเจอเพื่อนบ้านแบบนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะรับมือยังไง เรื่องมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะเล่าแบบสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับก็คือผู้หญิงท่านนี้นะครับซึ่งหน้าตาสะสวยเลยนะครับก็ได้ทำการซื้อบ้านต่อจากเจ้าของคนเก่า แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่นะครับแล้วปรากฏว่าเจ้าของคนเก่าเนี่ยเขาก็เตือนนะว่าป้าข้างบ้านเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่ดูแล้วเนี่ยค่อนข้างคุกคามก่อความรำคาญให้กับตัวเขาเองมาโดยตลอด ซึ่งคดีเนี่ยนะครับก็มีการไปแจ้งโรงแจ้งศาลนะครับถึงการสิ้นสุดแล้วนะครับว่าศาลเนี่ยก็ตัดสินนะครับว่าให้คุณป้าข้างบ้านเนี่ยผิดเต็มประตูนะครับคนที่ไปซื้อบ้านเนี่ยก็เลยคิดว่าอ๋อการที่เราไปซื้อบ้านหลังเนี้ยป้าคนนี้ก็คงจะไม่น่ามีกรณีพิพาทกับเรามั้งเขาน่าจะมีกรณีพิพาทกับเจ้าของคนเก่า เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะสามารถอาศัยในบ้านหลังนี้ได้อย่างมีความสุข แต่กลายเป็นว่าทันทีที่เข้าไปอยู่ในบ้านนะครับ ป้าคนนี้ก็ประกาศศึกเลยครับว่าฉันจะทำให้เธอเนี่ยอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้เลยคอยดู ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยครับเขาก็ตกใจมากเลยว่าไม่ได้มีความแค้นอะไรต่อกันนะครับทำไมจู่ๆมาประกาศศึกสงครามเลยนะครับและปรากฏว่าสิ่งที่เธอโดนนะครับก็มีหลากหลายมากเลยครับตั้งแต่เอาขยะเขวี้ยงเข้ามาในบ้าน ฉีดน้ำเข้ามาในบ้านนะครับเอาของหนักๆเนี่ยไปตั้งกั้นไว้บนกำแพงบ้านนะครับแล้วมันก็มาหล่นใส่บ้านของตัวเจ้าของบ้านนะครับแล้วพอหล่นใส่เสร็จปุ๊บก็ไปบอกเจ้าของบ้านว่าเนี่ยเธอต้องหยิบมาคืนฉันด้วยนะเพราะนี่มันเป็นทรัพย์สินของฉันถ้าเธอเอาไปทิ้งที่อาจจะโดนข้อหาลักทรัพย์ได้นะโยนข้าวของตัวเองเข้าบ้านชาวบ้านไม่พอนะครับยังขอร้องให้เจ้าของบ้านเนี่ยเอาข้าวของนั้นเนี่ยเก็บไปคืนเขาอีกต่างหากนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีการตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็หันมาที่บ้านเพื่อนบ้านด้วยนะครับมีไฟสปอตไลท์แบบไฟขาวๆ LED ไฟแรงสูงเนี่ยตั้งจากในบ้านของเพื่อนบ้านและฉายเข้ามาในบ้านของตัวเราเองด้วย ฟังตรงนี้แล้วผมหัวจะปวดเลยครับไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับที่สำคัญมีแขกรับเชิญนะครับที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นเหมือนกันเนี่ยโทรมาเล่าในรายการด้วยว่าเพื่อนของเขาเนี่ยเคยมาเที่ยวนะครับแล้วพอจะกลับบ้านตอนดึกๆดื่นๆเนี่ยคุณป้าครับแกขับรถออกตามเลยตามประกบเลยจอดตรงไหนแกก็จอดตรงนั้นหมุนวงเวียนยังไงแกก็หมุนวงเวียนอย่างนั้นนะครับและแกก็ไปอธิบายว่าเนี่ยที่ตามเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเป็นห่วงอยากรู้ว่าบ้านอยู่ไหนกลัวจะเกิดเพศภัยอันตรายคือผมฟังแล้วแบบอะไรกันนี่เจ้าของบ้านเนี่ยยังบอกอีกนะครับว่าเวลาที่เขาอยู่บ้านและคุณป้าเนี่ยอยู่บ้านด้วยเนี่ยก็มักจะมีคำด่าลอยข้ามกำแพงมาครับเช่นว่าเพื่อนมาดึกอย่างเงี้ยเป็นกะเป็นซ่องหรือไงหรือสวยศัลยกรรมซึ่งเจ้าของบ้านจริงๆแล้วก็ถ้าศัลยกรรมและสวยขนาดนั้นก็ทำเถอะครับถึงแม้ว่าการก่อความรำคาญเนี่ยนะครับจะถึงโรงพักแล้วนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังจากรายการแล้วดูเหมือนว่าคุณตำรวจเนี่ยก็จะช่วยอะไรไม่ได้นะครับแม้กระทั่งเจ้าของบ้านเนี่ย ไปบอกคุณตำรวจว่าเนี่ยศาลเคยมีคำตัดสินแล้วนะว่าไอ้กล้องวงจรปิดที่ฉายเข้ามาในบ้านเราเนี่ยมันผิดกฎหมายนะให้เอาลงคุณตำรวจบอกอ๋ออันนั้นมันคนละคดีกันครับกล้องตัวนั้นเนี่ยเอาลงแล้วแต่กล้องตัวใหม่มันเป็นคนละตัวกันเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่ผิดเอ้าเป็นอย่างนั้นไปนะครับ คือเรื่องนี้ที่อ่านคลิปนี้คือผมอยากจะบอกนะครับว่าผมเคยได้ยินเรื่องราวหลากหลายมากเลยครับว่าการที่เราจะมีบ้านที่มีความสุขเราก็ต้องเจอเพื่อนบ้านที่เคารพในสิทธิของบ้านหลังอื่น ซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ตั้งแต่ที่จอดรถตั้งแต่การเก็บขยะมูลฝอยการส่งเสียงดังการจัดงานปาร์ตี้อะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าเกิดใครอยากจะซื้อบ้านเนี่ยนะครับก็อย่าลืมศึกษาเพื่อนบ้านด้วยนะอย่าเพิ่งดูแต่ตัวบ้านอย่างเดียวนะครับเจอเพื่อนบ้านดีก็เหมือนสวรรค์ครับเจอเพื่อนบ้านแย่ก็เหมือนตกนรกเลยแหละ